แท้จริงก็คือการที่จะเป็นโรคเบาหวานนะครับก็คือมีต้องมีระดับน้าตาลในเลือดที่ค่อนข้างสูงเกิดจากที่ร่างกายของเราไม่สามารถนําอินซูลินที่ผลิตขึ้นมา,าไปใช้ในการเผาผลาญน้ําตาลทําให้เกิดการสะสมของน้ําตาลในกระแสะเลือดเมื่อมีการสะสมของน้ําตาลในกระแสะเลือดที่ปริมาณมากและใช้เวลานานเนี่ยจะทําให้ร่างกายของเราเนี่ย เสื่อมลงนะครับซึ่งเป็นผลให้เกิดโรคต่างๆรวมถึงโรคเบาหวานนอกนอจากนั้นนะครับอาหารเสริมที่เราจําเป็นตัวตัวหนึ่งก็คือมาร์คขีนกชื่อมันอาจจะฟังดูไม่น่าทินแต่เป็นของที่มีประโยชน์มากครับคุนแป้งครับโดยที่ภายในมาะละ์คขีนกเนี่ยมีสารสำคัญอยู่ก็คือพวกกลุ่มบ<อ>ูโมดิก้าชาเลนตินนะครับซึ่งในตัวของมันที่เรารู้จักกันนะก็คือพวกทั่วชาเลนทินชาลินแล้วก็คริปโตแซนทินสามตัวนี้นะครับหน้าที่ของมันเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องตรงที่ว่าหนึ่ง ไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่มาย,ย่อยแป้งแต่ถ้าเกิดเอนไซม์ไม่มาย,ย่อยปุ๊บเนี่ยแป้งตัวนี้ก็ไม่ไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้แล้วแป้งพ,พอมันย่อยเสร็จปุ๊บสุดท้ายมันกลายเป็นกรูโคสทั้งนั้นเลย<ห>ไอ้ตัวนี้ก็คือ<ห>บอกเลยของของของเบาหวานพอเอนไซม์กรูโคสิเดสที่มันยับยั้งไม่เกิดการหลั่งออกมาเนี่ยก็เลยทําให้อปริมาณน้ําตาลร่างกายเราน้อยลงจากจากไอสารกัดตัวนี้ ข้อที่สสารกระตุ้นตัวนี้นะครับมันยังไปทําหน้าที่ที่กระตุ้นทําให้เกิดการหลั่งอินซูลินจากเบต้าเซลล์ได้มากขึ้นนอกเจากนั้นนะไอโพลีเพปไทด์พีตัวนี้อีกตัวหนึ่งคือทําหน้าที่เสมือนหนึ่งเป็นตัวอินซูลินเมื่ออินซูลินเราผลิตไม่ได้หรือไม่เพียงพอแล้วเนี่ยตัวมันนึงก็ทําหน้าที่ช่วยผลักดันน้ําตาลเข้าสู่เซลล์ได้ครับนี่คือหน้าที่ของไอสารประกอบที่อยู่ในมาล์กกีนก